กานต์ภรรยาเสกตั้งเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอีกหนึ่งคนดังสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับกานต์วิภากรภรรยาของร็อกเกอร์หนุ่มเสกโลโซ เพราะว่ามีข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด เรียกได้ว่ามีประเด็นดราม่าบ่อยๆจนหลายคนเองก็ตามกันแทบจะไม่ทัน แต่เมื่อไม่นานมานี้กานต์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าตั้งใจเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของตัวเอง เพราะว่าเจ้าตัวนั้นตั้งใจว่าจะเก็บเงินให้ได้ร้อยล้านขึ้นไป ซึ่งถ้าทำได้เจ้าตัวก็ตั้งใจบวชพราหมณ์หนึ่งเดือนเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ ฉันพิสูจน์ตัวเองให้ดูตัวตนที่แท้จริงของฉันเป็นอย่างไร ฉันจะหาเงินให้ครอบครัวของฉันให้ได้หนึ่งร้อยล้านขึ้นไป ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าสมตามความมุ่งมั่น ฉันจะบอกทุกคนในครอบครัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้ว ฉันจะบวชชีพราหมณ์ให้ท่านหนึ่งเดือนเต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกศรัทธารักเคารพและดวงจิตทั้งหมดทั้งสามแดนโลกธาตุช่วยขอให้ลูกได้ตอบแทนทุกองค์ด้วยนะคะ สาธุสาธุ ที่ฉันเคยทำได้มาตลอดหลายครั้งแล้วทำไมครั้งนี้ฉันจะทำไม่ได้ อย่าฟังแต่คำพูดดูการกระทำนะ ถ้าพวกคุณยังดูถูกฉันต่อก็เรื่องของพวกสวะเถอะนะคะ Don't care พวกไร้ค่าไร้สาระไร้อารมณ์ จะมีกำลังใจมากถ้าได้กำลังใจดีๆจากเพื่อนๆที่จริงใจขอบคุณค่ะ แฮชแท็ก การทำได้ทุกอย่าง แฮชแท็ก วาจาสิทธิ์สาธุสาธุ งานนี้แฟนๆเองก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ซึ่งหลายคนก็เป็นกำลังใจให้ว่า เชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะทำได้ เพราะว่ามีธุรกิจหลายอย่าง แถมตอนนี้สามีอย่างเสกเองก็ comeback มากลับทำงานร้องเพลงแล้วด้วย เชื่อว่าเจ้าตัวก็น่าจะได้ทำให้เป้าหมายสำเร็จได้แบบไม่ยากเลยแหละค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้กำลังใจกับกานต์ด้วยนะคะ เป้าหมายนี้เจ้าตัวตั้งใจจริงๆ และบอกเลยค่ะว่าถ้าทำได้จะบวชชีถึงหนึ่งเดือนเลยแหละค่ะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจดีๆ ที่เมื่อไม่นานมานี้จะสิ้นปีแล้ว และเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ใครที่ยังไม่มีเป้าหมายพิเศษอะไรก็ลองตั้งเป้ากับตัวเองดูได้นะคะ อย่างน้อยอาจจะช่วยกระตุ้นตัวเองให้ทำตามเป้าหมายนั้นให้ได้ ส่วนใครที่ยังไม่มีเป้าหมายก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าแค่ดูแลตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวให้ห่างไกลจากโควิด ไปจนถึงปีหน้าได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กานต์และทุกคนด้วยนะคะ